แล้วมันบ่ออกบ่เนาะเมื่อนั้นน่ะเนาะ
หน้าดำ เออมันบอก
แต่วันนี้ได้แล้วค่ะน้ำยางครึ่งโปะค่ะเอาให้เปิดมันดิ มันลงมือเนาะขันบ่มาขันบ่อันนั้นฉันได้จีดโอ้ หุ่นว่า
มันออกอยู่
ต้นเนี่ย ออกแล้วค่ะเห็นไหมเมื่อนั้นบ่ใช่เป็นสิเนาะ
ออกอยู่ต้นนี้ เป็นหน้าดำนั่นนะ
เมื่อนี้หน้ามันจืนขึ้นแล้ว
น้ำยางมันดำนะ
เมื่อนั้นหน้ามันดำมันบ่เป็นตาว่าน้ำยางสิออกป่านนี้แล้วก็บ่มีน้ำยางเนาะหอเตซึม
อืม มันมียางเอาไปกิน
เมื่อนี้เห็นไหมคะว่ามันออก น้ำยางไหลแล้ว
แต่ว่าต้นไหนก็นั้น น้ำมันดำต้นนี้นะ
คือว่าได้ห่นอยู่หน่อยไหเนาะ
เอาที่ว่ามันพ่นดิ
คือว่ามันดีอยู่
มันพ่นนะ
เห็นไหมคะว่ามันไหล
มัน
เพิ่นว่ามันหน้าดำแล้วมันน้ำยางก็บ่ออกแต่มื้อนี้ออกได้ครึ่งโปะค่ะ กรีดเมื่อคืนนี้นึงตินะ
คลิปคืนนี้
อ๋อก็แสดงว่ามีเดียวบ่นะ
ก็อันนี้มีนี่แหละที่มันอยู่หน่อยเดียวนึงมันนั่นหน่อยเดียว
เอามาเมื่อคืนนี้นี่อีกเนาะ
ขึ้นมา คืนนี้
ก็ได้น้ำยางอยู่ค่ะ ไอ้ไห่อยู่บ้านนาบอนเนาะตำบลนาเจ้าอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยเอาตาชีดไว้อีก ก็คือว่าดีขึ้นเนาะไอ้ไห่เนาะ
ดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นอยู่ค่ะ ดีขึ้น ก็มาดูอีกรอบหนึ่ง มันออกแล้วเด้เนาะ
โอเค
ออกแล้ว
แต่ว่ามันหน้าดำเนาะต้นดำนี่แหละ
ขอบคุณค่ะ ต้นฮะ
ว่ามันหน้าดำนะต้นมันหน้าดำ
ที่ว่าต้นมันหน้าดำแล้วมันก็บ่ออกเนาะเมื่อนั้นน่ะเนาะหอเตซึมมือนี้มันออก
เออ บอก อืม
ได้แล้วค่ะฉีดไว้รักษาไว้ ขอบคุณค่ะไอ้ไฮ
ครับ